ครับ สวัสดีครับ
เราจะเรียกว่าครูปุยกันแล้วกันง่ายๆกันนะคุณปุย
อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะก็ยืนปิดรูดไปนะคะ 1,700 กว่า 774 แล้วก็ขึ้นมาดันปิดได้ 1,281 จุดนะคะค่อนข้างแดงแหลกลานเลยไหมคะวันนี้
ครับ ก็ฮะ ก็ลบเยอะอยู่ฮะ
เป็นยังไงฮะตกใจหรือดีใจคะ
ก็เฉยๆนะครับ เพราะก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็คงลงมาแถวเนี้ยครับ
เอ้ารู้ได้ไงล่ะ
ฮะ
ฮะรู้ได้ไงคะอยากบอกหน่อยสิรู้ได้ไงว่าหุ้นจะต้องตกมาตอนนี้แบบนี้คะ
ก็ภาพทางเทคนิคมันก็ฟ้องอยู่อะครับ ว่าหุ้นก็คงค่อยๆลงมาแถวๆบริเวณนี้ก่อนฮะ
อ๋อทางเทคนิคที่ครูปุยมองกันไว้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
มองตั้งแต่ช่วงไหนคะถึงรู้ว่ามันน่าจะลงมาบริเวณนี้ค่ะ
ก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วอะครับ
อ๋อเหรอเสียดายจังอ่ะน่าจะคุยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว <laughs> ค่ะ เพราะว่าเทคนิคที่ครูปุยพูดถึงว่ามันน่าจะลงด้วยเรามองเห็นเป็นรูปร่างแบบไหนนะว่าที่มันจะลงแบบนี้ เมื่อจากสัปดาห์ที่แล้ว
ก็ รูปร่างมันก็คงไม่สามารถบอกอนาคตได้นะฮะว่าจะลงมาแบบไหน
ค่ะ
แต่ว่าเรารู้ว่าโอเคแนวรับมันก็อยู่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูสัปดาห์หน้ากันอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นยังไงต่อไปครับ
อ๋อเหรอ สัปดาห์หน้าสมมตินะคุณปุยถ้ามันยืนแนวรับที่ 1,281 จุดตรงนี้นะ สมมตินะวันศุกร์นี้ไม่ต้องสมมติเรื่องจริงแหละมันยืนตรงนี้
ครับ
1,281 จุด สัปดาห์หน้านี้มันต้องดูอะไรแบบไหนหรือว่า ยังไงคะต้องรอดูอีกสัปดาห์หน้า
ก็คงต้องรอดูกันนะฮะว่าสัปดาห์หน้าอาจจะ แต่คิดว่า น่าจะไม่หวือหวามากนะครับ ก็คืออาจจะเป็นไปข้างๆแบบนี้ก่อน
ค่ะ อ๋อไซด์เวย์แบบบวกลบไม่มากนักใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
หรืออีกทีก็ลงไปเลย
อายา ถ้าไม่แน่ใจแบบนี้กลยุทธ์คืออะไรล่ะ
กลยุทธ์เหรอครับ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้หุ้นตัวไหนพอมีกำไรก็ทำกำไรครับ
อ๋อหุ้นตัวไหนพอมีกำไรก็เทคเอาออกก่อนใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่า เราก็หุ้นตัวไหนอยู่ในพอร์ตเราก็จะทำการบ้านของเราไว้อยู่แล้วว่า เราจะทำกำไรเมื่อไหร่
ค่ะ
แล้วราคาลงมาที่เท่าไหร่เราคิดว่าเราจะไม่ถือต่อไปแล้ว
ค่ะ
ฮะถ้าราคามันไหลลงมาเราก็ทำกำไรออกไปครับ
ก็คือกลยุทธ์
ส่วนซื้อเพิ่มหรือยังนะครับ เรายังไม่ซื้อครับ
อ๋อซื้อเพิ่มยังไม่แนะนำนะคะ
ครับ
ควรจะถ้ากรณีซื้อเพิ่มต้องรอความมั่นใจแบบไหนยังไงเมื่อไหร่
คือตอนนี้หุ้นเพิ่งลงมาที่แนวรับนะครับ 1,280
ค่ะ 1,200
ก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับ ว่าจะยืนอยู่ไหม หรือว่าจะลงต่อ นะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องรอดูถ้าลงต่อเราก็ยังไม่ซื้อเลยครับแต่ถ้าอยู่เราก็ดูไปอีกนิดนึงว่า แล้วจะขึ้นหรือเปล่าถ้าจะขึ้นเราค่อย ซื้อตัวที่มันขึ้นนะ
อ๋อ ถ้าจะขึ้นก็เลือกกลุ่มที่มันน่าจะขึ้นก่อนใช่ไหมช่วง rebound เขาเรียก
ครับ
rebound ใช่ไหมคุณปุ๋ย
ครับ
อืม คือ
ก็อาจจะต้องรอดูนิดนึงครับแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะให้ น้ำหนักขึ้นไม่มากนะครับให้น้ำหนักลงมากกว่า
ค่ะค่ะ น้ำหนักขึ้นไม่มากนะคะ
ครับ
ลงมากกว่าเนาะ
ครับ
ลงมากกว่า worst case ที่คุณปุยมองสำหรับดัชนีหุ้นไทยนะ
ครับ
แรงๆมันน่าที่อยู่บริเวณไหน
ถ้าหมายความว่าถ้าต่ำกว่า 1,280 ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ อาจจะลงไปอีกสัก50จุดก่อน
ก็1,255
อือฮึโดยประมาณ แล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีฮะว่า จะลงต่อหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าหลุด 1,280 นี่ก็น่าจะลงไปอีก50จุดนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นธรรมดาทางเทคนิคใช่ไหมกับมุมที่เราเห็นภาพที่พูดถึงตัวเลขเมื่อสักครู่
ครับ
ทางเทคนิค ก็บอกในลักษณะนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้ากรณีต่ำกว่า1,280
ใช่ครับ
ก็ยืนรอรับที่1,250
ก็ดูแถวๆนั้นฮะแต่ไม่รอรับนี่ไม่ใช่ว่าไปซื้อนะครับไม่ใช่นะครับ
อ่ะแล้วเรารอรับแบบไหนคะถ้าไม่ซื้อ
รอรับก็ดูครับว่ายืนได้ไหม
อ๋ออ๋อค่ะ
แล้วถ้ากลับตัวขึ้นแล้วเราค่อยซื้อครับ
ให้มันมั่นใจก่อนอย่าไปช้อน <laughs> เดี๋ยวช้อนทะลุอีก
นะฮะไม่ใช่รอรับแล้วก็ไปรอซื้อแถวนั้นไม่ใช่นะครับ
เออใช่ ชัดๆนะคะนักลงทุนทุกท่านในมุมมองเทรดเดอร์คนทำมาหากินเล่นหุ้นจริงๆเนี่ยเขาจะมองลักษณะนั้นแนวรับไม่ใช่เข้าไปซื้อเลย
นะครับก็แนวรับต้องดูฮะว่ารับอยู่ไหม
เราว่ามันยืน เราว่ามันยืน
ถ้ารับอยู่แล้วเราค่อยซื้อครับ
รอดูว่ามันยืนตรงแนวรับแข็งแรงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือมีวอลลุ่มเข้ามาซื้อมีสามารถยืนได้หรือว่าหุ้นบางตัวเริ่มกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วพอมันขยับมาหน่อยหนึ่งเราค่อยว่าตาม เออ
แต่ถ้า หุ้นเริ่มไม่กลับตัวแล้วก็ต่างชาติก็ยังขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะ รอดูต่อไปยังไม่ซื้อครับ แค่เลือกเอาไว้ก่อนว่าจะซื้อตัวไหนแต่ยังไม่ซื้อ
อืม จดไว้ก่อนแล้วก็ไล่ตามก็นับดูราคาเขานะคะว่าราคาเขาโอเคยืนได้ไหมใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะสำหรับครูปุยเองนี้จริงๆแล้วก็ล้างพอร์ตมานานแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังมีหุ้นถือยาวๆเหลืออยู่ครับ
อ๋อ
ไม่ถึงกับล้างฮะ
แหมหุ้นต้นทุน70 บาทแอดวานซ์ก็ถือไปเหอะ แกมีราคาขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็พวกหุ้นที่เราเพิ่งซื้อนี่ตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับเราก็ทำขาย
กำไร
ไปบ้างคัดลอสไปบ้างทำกำไรไปบ้างครับ
ตัวไหนไม่ถูกทางก็ปิดไปเนาะ
ครับ
วิธีการซื้อหุ้นของครูปุ๋ยนี่ส่วนใหญ่ใช้เคล็ดลับอะไรนะฮะก็
ก็คือใช้กราฟดูแหละครับว่าตอนนี้หุ้นมันมีโอกาสขึ้นหรือไม่ขึ้น
ค่ะค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าหุ้นมันมีโอกาสขึ้นลงเราก็ซื้อฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าหุ้นมันซื้อไปแล้วแล้วเกิดถอยลงมาถึงจุดที่เราคิดว่าไม่น่าจะขึ้นต่อได้แล้วเราก็ขาย
ค่ะอืม
ซึ่งความรู้ด้านเทคนิคมันก็จะมีหลากหลายวิธีบอกเราฮะซึ่งขึ้นอยู่กับว่าหุ้นตัวไหนเราจะใช้วิธีอะไร
หรือเราตามตัวไหนเป็นพิเศษเราก็รู้ชีวิตของมัน
ครับเราก็อาจจะต้องมาทำการบ้านนะหุ้นแต่ละตัวที่อยู่ในพอร์ตเราก็ต้องทำการบ้านนะว่าเราจะใช้ตัวไหน ตัวไหนจะใช้เทคนิค ความรู้ด้านไหนในการบอกสัญญาณซื้อขาย
อืมค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
ชีวิตของหุ้นแต่ละตัวไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะ
เอาหุ้นบางตัวชอบวิ่งขึ้นลงเร็วฮะแต่หุ้นบางตัวขยับช้าๆอะไรเงี้ยฮะ
อืมบางท่านก็ซื้อหุ้นตอนต้นปีมาขายปลายปีใช่ไหมฮะแต่บางท่านซื้อเมื่อต้นเดือนก็ออกท้ายเดือน
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะจริงๆชีวิตเรื่องราวของการลงทุนมีเยอะมากเลยนะคะคุณปุยนักลงทุนทุกท่านบางท่านก็ชอบแบงก์บางท่านชอบพลังงานบางท่านชอบค้าปลีกบางท่านชอบหุ้นหวือหวา
ครับ อืมใช่ฮะ
แล้วแต่ความถนัดนะคะ คนเราถนัดคนละแบบกันครูปุยนี่ถนัดแบบไหนคะ
ครับ ได้ทุกแบบครับ
อายะ <laughs> ครบวงจรเลยล่ะ <laughs> โอ้โหเก่งจังเลยนะอย่างนั้นซื้อหุ้น 500
ได้ทุกแบบครับ ทุกแบบทุกจุด หมดครับ
ถ้างั้นซื้อหุ้น500ตัวในตลาดได้หมดสิ
ก็ถ้าสัญญาณมาก็ได้ครับแต่คงไม่ซื้อหมดหรอกครับ
<laughs> ไม่
ดูไม่ไหวครับ
อ๋อดูไม่ไหวนะ <laughs> เรื่องหุ้นที่
เอาหุ้นเข้าพอร์ตทีนึงถ้า 4-5 ตัวนี้ก็ดูไม่ทันแล้วครับ
<laughs> ค่ะก็เลือกหุ้นที่ชอบแต่ก็อยากแนะนำนักลงทุนว่าตอนนี้ก็ รอดูตัวเลขที่ครูปุ๋ยพูดเมื่อสักครู่ถ้ายืนได้ 1,280 จุดในช่วงหน้าก็ว่ากันไปแต่หุ้นสัปดาห์หน้าคงไม่หวือหวามากนัก
ครับ
ส่วนท่านที่มีหุ้นติดพอร์ตทั้งพอร์ตเลย แนะนำพวกเขาว่ายังไงอีกไหม
ก็ ถ้าอาทิตย์หน้าขยับ ขึ้นมาหรือว่า มี rebound ขึ้นมาเนี่ย ก็หาโอกาสทำกำไรครับ
กำไรมันไม่ได้นะสิติด
ก็ ถ้าไม่ขาดทุนมาก ก็เอาเงินสดเก็บไว้ก่อนครับ
โอเค <laughs>
แต่ถ้าขาดทุนเยอะ ก็ถือครับ
โอเค <laughs> เพราะประเทศไทยคงไปอีกเยอะอะนะตอนนี้มันปรับฐานก็เราปรับฐานที่ 1,250 จุด 50 จุดแค่นั้นเองมันขึ้นมาตั้ง200
ครับ
จุดน่ะ
ใช่ครับ
น่ะทุกท่านนะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม
ค่ะก็เป็น